สวัสดีค่ะ ซี้คเกอร์ทิพย์นะคะ กาบกาบกาบลูกเป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวกาบกาบปิดกาบกาบกาบปิดกาบกาบ พบกับ ซี้คเกอร์ทิพย์ได้ในรายการ I am a Seeker ทาง seekchannel.tv และกดไลค์ติดตามพวกเราได้ที่ facebook.com/seekchannel แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย